สวัสดีค่ะ Easy Food by chaya วันนี้จะมาชวนทุกคนทำชีสเค้กญี่ปุ่นค่ะ เนื้อเด้งดึ๋งสูตรนุ่มละมุนละลายในปาก วิธีการทำเป็นอย่างไรเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำน้ำร้อนที่ต้มเดือดจัดใส่ลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็นำภาชนะอีกใบหนึ่งมาวางทับซ้อนกัน จากนั้นก็ใส่ชีสลงไปค่ะ ตามด้วยเนยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ควรจะนำชีสและเนยออกมาพักนอกตู้เย็นให้เขาคลายเย็นแล้วก็อ่อนตัวนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาผสมจะได้เข้ากันง่าย จากนั้นใส่นมสดค่ะ และคนให้เข้ากันนะคะ คนให้ได้เป็นเนื้อเดียวกันจนเนียนละเอียดนะคะ ค่ะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่ไข่แดงค่ะ เราใช้ไข่แดงทั้งหมด4ฟองนะคะ ใส่ทีละฟองและคนให้เข้ากันค่ะ อย่าลืมเลือกซื้อไข่ที่สดใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าเค้กจะได้ไม่เหม็นคาวค่ะ แล้วก็เวลาแยกไข่แดงไข่ขาว ให้สังเกตว่าอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราตีไข่ขาวจะได้ตีขึ้นง่ายค่ะ ค่ะ คนส่วนผสมของชีสเนยและไข่แดงให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ พอครบ4ฟองแล้วนะคะ ต่อไปใส่กลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่แป้งค่ะ โดยการร่อนแป้ง ใส่แป้งเค้กลงไปบนที่ร่อน ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นก็ร่อนลงไปในส่วนผสม ค่ะ และคนให้เข้ากันค่ะ จนได้เป็นเนื้อเนียนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ ไม่ให้เหลือเม็ดแป้ง จากนั้นเราจะนำไปกรองค่ะ เราจะกรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ส่วนผสมได้ส่วนผสมที่เนียนนะคะ เวลาที่อบออกมาแล้วเค้กของเราจะได้มีเนื้อเนียนสวยๆค่ะ ต่อไปเราจะมาตีไข่ขาวค่ะ ใช้ไข่ขาวทั้งหมด4ฟองนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นตีด้วยความเร็วระดับปานกลางค่ะ พอได้ฟองหยาบแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ เราจะแบ่งใส่น้ำตาลทั้งหมด3ครั้งนะคะ ทยอยแบ่งใส่3ครั้งค่ะ ตีด้วยความเร็วระดับปานกลาง ค่ะ ใส่น้ำตาลครั้งที่2เราจะตีให้ไข่ขาวได้เป็นสีขาวนวลนะคะ เป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ไข่ขาวตั้งเป็นยอดอ่อนแล้ว จากนั้นเราจะตีด้วยความเร็วต่ำเพื่อตัดอากาศประมาณ 30 วิค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำไข่ขาวไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสม คนให้เข้ากันกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ พอเข้ากันดีแล้วหลังจากนั้นเราจะเทส่วนผสมของไข่แดงลงไปในไข่ขาวที่เหลือค่ะ และคนส่วนผสมให้เข้ากัน ค่อยๆตะล่อมนะคะ จากด้านล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็ปาดข้างๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปใส่พิมพ์ค่ะ เราใช้พิมพ์วงกลมขนาด 7 นิ้วนะคะ โดยตัดกระดาษเทฟลอนนะคะ วางรอบๆพิมพ์ค่ะ เราจะอบแบบรองน้ำนะคะ โดยเราจะใส่น้ำร้อนลงในถาดที่รองพิมพ์อีกทีค่ะ ใช้ไม้พายทำแบบนี้เพื่อไล่อากาศนะคะ ค่ะ เทน้ำร้อนที่เดือดจัดนะคะ ใส่ลงไปในถาดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปอบ เราจะอบนะคะ เราจะเริ่มอบที่อุณหภูมิ 140 องศา นานประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เบาไฟลง ให้อุณหภูมิลดเหลือ 120 องศา อบต่อ 60 นาทีค่ะ จากนั้นให้ปรับไฟขึ้นมาอีกนะคะ ประมาณ 150 องศา อบต่อ 15 นาทีค่ะ เค้กสุกออกมาแล้วนะคะ มีหน้าแตกนิดนึงค่ะ เพราะว่าไฟแรงค่ะ ตอนแรกเปิดไฟแรงไปนิดนึงนะคะ ถ้าเห็นว่าหน้าเริ่มแตกนะคะ ก็ให้เราเบาไฟค่ะ ค่ะ เรามาดูเนื้อเค้กกันเลยนะคะ ได้เนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เรานำออกมาจากเตานะคะ ก็ให้พักไว้ประมาณ 15 นาที ให้เขาคลายร้อนสักหน่อยแล้วก็มาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ เนื้อเนียนมากเลยค่ะ นี่เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตอนที่เขาเย็นแล้วนะคะ พอเขาเย็นแล้วเนี่ยเราจะนำไปเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วก็มาตัดกัน ค่ะ หลังจากที่นำเข้าตู้เย็นไป 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาตัดกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อเค้กกันนะคะ เนียนมากเลยค่ะทุกคน น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาตัดทานพร้อมกันค่ะ กดลงไปนะคะ รู้สึกได้ถึงความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความแน่นแต่ไม่แข็งค่ะ รสชาตินุ่มละมุนละลายในปากมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่หวานมากด้วย แต่ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็เติมน้ำตาลลงไปอีกหน่อยได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับชีสเค้กญี่ปุ่น สูตรเด้งดึ๋งนุ่มละมุนละลายในปากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by chaya อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ